สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเฮียบอมจ๊กมกนะครับและ
หลุยครับระบบน้ำอินฟินิตี้ครับผมเป็นวิศวกรชลประทานและการจัดการน้ำครับผม
เนี่ยแหละครับผมอยากให้ท่านผู้ชมนะฮะติดตามนะฮะที่นี่เราอยู่กันที่โรงเฮียวิทย์เจซีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมอยากให้ท่านผู้ชมนะฮะติดตามนะกับระบบน้ำที่แบบว่าครบวงจรทำให้ประหยัดน้ำน้ำมันและไฟถึง 50% จริงเหรอครับ
ครับผมส่วนนี้ครับใช้มาแล้ว5ปี มีผลผลิตตั้งแต่ทุเรียนรุ่นแรกจนถึงทุเรียน40ปี
ว้าผมอยากให้ท่านผู้ชมนะติดตามเลยนะและที่สำคัญที่สุดนะฮะเฮียวิทย์นะให้ความเป็นกันเองกับเรามากๆรวมถึงเจสี่ของเราลงนี้นะครับบอกไว้เลยนะครับมีทั้งหมด300กว่าไร่นะฮะรวมของทุเรียนนะทั้งหมดเกือบ 5,000 ต้น
ใช่ครับผม
และใช้มา 5 ปีโอ้โหท่านอยากรู้ใช่ไหมฮะจะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตอย่างไรและใช้น้ำช่วงไหนจะดีและเราสามารถนี่ฮะใช้ของที่แบบว่าดีที่สุดกับทุกไร่ทุกสวนทุกจังหวัดเราไปทั่วโลกไหมฮะ
ครับผม
แล้วพบกันกับเฮียวิทย์แล้วไปกันครับ แล้วเราจะไปหาเฮียวิทย์อยู่นี่
ใช่ครับผมตอนนี้อยู่ที่หน้าโรง
โอ้เฮียวิทย์ครับสวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดี
ครับ
โอ้ทำอะไรเฮีย
ครับพี่
โอ้หาอะไรอร่อยให้น้องกิน
โอ้เฮียวิทย์เนี่ยแบบชิลมากเลยแบบสบายๆแบบนี้เลยครับและนี่เดี๋ยวก่อนเฮียวิทย์ครับ
ครับ อ่า
อันนี้องุ่นไม่ใช่เงาะก็ไม่เชิงแตงโมก็ไม่ใช่อีกอ่ะนี่คือ
นั่นเลย นั่นเลยครับคืออะไรเอ่ย
ทุเรียน
นั่น
ทุเรียนแล้วทำไมเป็นอย่างนี้เฮียวิทย์ช่วยอธิบายฟังนิดนึง
อ่าถ้าจริงๆเหรอครับ
ขอโทษนะครับ
มันก็หายากในพื้นที่เนาะในจริงๆคือมันก็เหมือนกับคนสวนเชื่อกันว่ามันเป็นพัดเงินพัดทองในสวนถ้าปีไหนมีก็จะได้ดีในสวนนะครับ
คือว่าเราต้องใช้คำว่าทุเรียนมงคลเลยได้ไหม
อ่าประมาณนั้นแต่ทุเรียนของคนจะมีคู่ลูกแฝดมีพัดเงินพัดทอง
ซึ่ง
ครับ ความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ออกทุกปีไหมครับ
ไม่อะครับ
เฮ้ยนี่นานๆที
นานๆก็จะมีสักครั้งหนึ่ง
อ๋อ
นานๆก็จะมีว่าถ้าจริงๆแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าสรีระของเขาเนี่ยดอกที่ออกมาแล้วมันเป็นไปเองโดยธรรมชาติ
ครับ
แต่เป็นความเชื่อที่คนสวนก็เชื่อกันว่าปีไหนที่มีพวกนี้ มันจะได้เต็มเม็ดหน่วยในสวน
นี่แค่นะฮะเปิดตัวนะคุณหลุยนี่แค่เปิดตัวผมอยากให้เฮียวิทย์แนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดหนึ่ง แนะนำตัวครับ
ผมเป็นคนที่เก็บตัวมากเลยนะไม่ค่อยออกสื่อแท้จริง
อัพตัวเลย
เป็นคนที่ทำทั้งสวนทั้งทุเรียน
ครับ
ว่ายังไงคือทำลงเนาะอ๋อเฮียวิทย์เป็นคนที่ว่าพูดง่ายๆว่าลงทุเรียนเฮียวิทย์เจสิ
ครับ
มีสวนอยู่ประมาณที่ว่าอยู่ในยังไงดีของเราเองเราเข้าใจลูกค้าที่มาลงว่าเขามีสวนมีราคาที่เราจะจัดการเนาะในลงอ่ะ
ครับผม
เราก็จะช่วยคนสวนถ้าสวนเยอะ
อ่า อ่า
ถ้าเป็นไปได้
อ่า ของครูที่นี่นะต้องรู้จักแล้วครับนะและตำบลฮิสกูจังหวัดจันทบุรีเราจะพาเข้าสู่ระบบน้ำที่แบบว่าชัดเจนอันนี้ถามนิดเดียวสั้นๆเลยว่าระบบน้ำที่ได้ทำนะของ
ครับ
Infinity ของเรานะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนครับ
จริงๆคนที่ทำสวนเยอะๆเนาะ
ครับ
พูดง่ายๆว่าเราต้องบริหารเวลาให้ได้อะถ้าเราทำบริหารเวลาได้อะไรก็ง่ายขึ้น
อ่าฮะ
งานที่เราทำออกมารูปแบบที่ว่าเราจะรู้เลยว่าทุเรียนจะเป็นยังไงความชื้นในอากาศความชื้นในดินและงานที่เราทำออกมาก็คือระบบน้ำเขาทำได้
และพบกันด้านในของเราจะมีเนื้อหาอีกมากมายและจะรู้ไปถึงเรื่องนะฮะช่วงเช้าควรให้น้ำแค่ไหนช่วงสายควรให้น้ำแค่ไหนกับระบบ Infinity ครบวงจรในปี 2025 และพบกันครับ
โอ้โหเปิดตัวแรงไม่ได้แล้ว
My body went numb like a minute ago. I can't
ขอพาท่านผู้ชมเดินทางไปสวนทุเรียนเฮียวิทย์เจสีที่ใช้ระบบน้ำครบวงจรอินฟินิตี้
Like a dog fight, you will see the bullets fly.
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ไร่ของเฮียวิทย์เจสินะครับอยากให้ท่านผู้ชมนะติดตามนะครับ ครั้งนี้นะเป็นงานอะไรที่แบบว่าโอ้โห300กว่าไร่แล้วพบกันนะกับการระบบเนี่ยเป็นระบบน้ำครบวงจรอินฟินิตี้ครับผม
It's about to get loud. My heart beats, I'm about to black out. So watch out. There ain't no going back now.
เริ่มการเดินทางเพื่อสำรวจระบบน้ำอินฟินิ ตี้
There ain't no going back now. There ain't no going back now. There ain't no going back now.
เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับถึงแล้วครับ และนี่คือสวนของเฮียวิทย์เจสิครับผม จะให้ท่านผู้ชมนะดูระบบน้ำนะครับระบบน้ำแบบครบวงจรอินฟินิตี้แบบไหนและทำให้เกิดประหยัดน้ำประหยัดไฟประหยัดน้ำมันอีกด้วยเดี๋ยวเราไปคุยกับวิศวะของเราตัวแท้ของเราเลยต้องใช้บอกของแท้คือคุณหลุยและพบกันวันนี้เฮียสุเข้ามาด้วยเอ้ยไม่ใช่เฮียวิทย์ดิเราเจอกันครับ
ปรับเป็นระบบน้ำครบวงจรอินฟินิตี้ ไทยเรามีวิศวกรช่างมีขั้นตอน ที่ต้องปรับปรุงชัดเจนมามีประสบการณ์มากกว่า10 ปีเพิ่มประสิทธิภาพ
หัวใจหลัก นี่เรามาสู่หัวใจหลักของเรา
ครับผม
คุณหลุยผมอยากทราบเหลือเกินว่าหัวใจหลักของเราเนี่ย มาประกอบด้วยอะไรบ้างนะตอนนี้ครับ
ครับ หัวใจหลักของระบบน้ำ Infinity เนี่ยนะครับหลักการคือต้องออกแบบ ให้ตอบโจทย์กับการทำทุเรียน
อืม
ในช่วงสภาวะอากาศเปลี่ยนแปลง
ครับ
<coughs> แปลงนี้เป็นแปลงที่ปรับปรุง ความหมายคือว่าจากระบบน้ำเดิมๆต้องการให้สะดวกสบายขึ้น
ครับ
เปิดทั้งแปลง
อ่า
แล้วก็ตอบโจทย์การทำผลผลิตการทำดอกการทำลูก เราก็เลยมาออกแบบใหม่ แต่ว่าของเดิมที่มีอยู่แล้ว เจ้าของสวนมีอยู่แล้วก็มีปั๊มมีแหล่งน้ำ มีเครื่องยนต์
อืม
มีท่อ แต่เรามาออกแบบให้มันดีขึ้น
ประหยัดน้ำมัน
ใช่ครับ
แน่นอนและเนี่ยใช้ความสูงที่ผมเดินทางขึ้นมาเนี่ยมันโอ้ตึกเกือบ15ชั้นนะ
ความชันถ้าเชิงวิศวกรรมมันเรียกว่าเป็นเมตร
ครับ อืม
จากแหล่งน้ำไปจนถึงจุดสูงสุดแปลงเนี่ยครับ
กี่เมตรเนี่ยฮะ
40 เมตร
40เมตร
ความชัน 40 เมตรก็ประมาณตึกสักกี่ชั้นครับพี่
12ชั้น
เนี่ยคือจุดต่ำสุดกับสูงสุดเนี่ย
อ่า
ต่างกันตึกเท่ากับ 12 ชั้น
อืม
แต่เราออกแบบให้น้ำออกทั้งแปลงเนี่ยเสมอกันเป๊ะจุดสูงสุดก็ออก
เดี๋ยวก่อนคุณหลุยผมว่าท่านผู้ชมหลายๆคนคงแบบว่า
ครับ
ตกใจและคงจะอึ้งว่า
ครับ
แม้จะสูงแค่ไหนระบบน้ำเราไปได้ด้วยหรือ
คือมันเป็นการคำนวณแล้วเราเลือกคำนวณเสร็จเรามาออกแบบระบบท่อระบบปั๊มไปได้หมดทุกแปลงไปได้หมดทุกที่
ครับ โอ้ โอ้แล้วไม่มีการแบบน้ำจะขาดจะหยุดจะอะไรไม่มีเหรอครับ
ครับ ข้างล่างแรงข้างบนเบาเนี่ยไม่มีเราจะออกเสมอกันเลย
คือออกเสมอด้วยไม่ว่าจะมีความสูงแค่ไหนนะครับเราก็สามารถทำให้น้ำออกเสมอได้
ใช่ ใช่ครับ
และการที่จะให้น้ำเนี่ยครับในช่วงที่เราจะเป็นช่วงไหนของต่อวัน
ครับ
ช่วงเช้ากับช่วงสาย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงเช้าๆหรือคาบเกี่ยวช่วงสายได้แต่ไม่ใช่ช่วงบ่ายๆร้อนจะจัดเพราะว่าช่วงนั้นพืชมันไม่ได้ต้องการน้ำ
ครับ แล้วรู้ได้ยังไงว่าช่วงเช้าจะให้แค่ไหนช่วงสายจะให้แค่ไหน
ครับ เวลาจะให้จริงๆแล้วเราจะมีการเก็บข้อมูลโดยการมีวัดตัววัดนั่นแหละตัววัดความชื้นในดินน่ะมันเรียก tensiometer
ครับ อืม อ่ะ
อันเนี้ยแปลงเนี้ยเฮียวิทย์ได้ดูได้ทำมาแล้ว 4-5 ปีจนตอนนี้มันเกิดเป็นความชำนาญแล้วเพราะในแต่ละดินไม่เหมือนกันแต่เริ่มแรกก็คือเรามีการวัดผ่านแอปพลิเคชันเก็บข้อมูลผ่านข้อมูลมือถือทุกอย่างวัดความชื้นในดินวัดความชื้นในอากาศจนสรุปออกมาได้ว่าประมาณนี้ควรจะให้น้ำ
ว้าว มหัศจรรย์นะท่านผู้ชมครับนะการให้น้ำแบบ อินฟินิตี้ แบบนี้นะครับผมว่าหลายๆคนนะคงอยากจะรู้ไปมากกว่านี้ทั้งนี้ทั้งนั้นอุปกรณ์แล้วก็องค์ประกอบทั้งหมดข้างในเนี่ยเราสามารถไปให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
อันนี้ผมอธิบายก่อนว่า
ครับ
ปรับปรุงมาเป็นระบบ Infinity เนี่ยปั๊มก็ตัวเดิมของเดิมเลยไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากมายแต่เราคำนวณสิ่งที่ดีที่สุดเพิ่มเติมเข้าไปนะครับอุปกรณ์เราก็มีตัวpressure relief valve ป้องกันท่อรั่วท่อแตกนะครับผมอันนี้ก็เป็น
ครับ อืม
air valve ไล่ลมเพื่อให้น้ำไปเต็มท่ออันนี้ก็เป็นตัวที่วัดแรงดันว่าเราใช้แรงดันมากน้อยแค่ไหนนะครับตัวนี้ก็เป็นวาล์วป้องกันน้ำกลับมากระแทกปั๊มพังเรียกว่า
โอ้
check valve นะครับ
ครับอืม
ตัวนี้ก็เป็นชุดเครื่องกรองน้ำป้องกันสิ่งที่จะไปอุดตันที่หัวใจน้ำนะครับข้างบนก็เหมือนเดิมก็มีตัววัดแรงดันมี
อืม
air valve เพื่อไล่ลมแล้วตัวเหลืองๆตัวนั้นตัวเล็กๆก็เป็นตัวที่เสริมมาเลยครับดีเลยครับคือการให้ปุ๋ยทางน้ำสามารถจะให้ปุ๋ยให้เชื้อพันธุ์ให้ธาตุอาหารต่างๆเนี่ยทางระบบน้ำได้เลยอัดเข้าไปในระบบได้เลยนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เป็นปั๊มเนี่ยครับไอตัวเครื่องยนต์ปั๊มเนี่ยเป็นของเก่าที่มีอยู่แล้วไม่ได้เสียเงินเพิ่มแต่ให้เราไปออกแบบตั้งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้น้ำเป็นระบบ
นี่เลย
Infinity เนี่ยปั๊มเดิมของเดิมทุกอย่างเลยครับ
ความแรงของเขา
สบายสบายเดินเบาๆด้วยครับเมื่อเราคำนวณเสร็จแล้วเนี่ยระบบชดเชยแรงดันมันจะทำให้ระบบเราแบบเบาลงและประหยัดน้ำมันลงจากเคยเปิดน้ำเนี่ยกินน้ำมันทั้งวันครึ่งวันอะแปลงนี้มีครึ่งวันแน่นอนตอนนี้เหลือ 2-3 ชั่วโมงเราประหยัดน้ำมันมาครึ่งละ
ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเป็นเรื่องง่าย <laughs> อย่างที่ออกมา1 2 3 4 5ผมบอกไว้เลยครับไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับผม
และการคำนวณที่จะต้องแบบว่าเอาจากโอ้โหพื้นดินจนถึงสูงสุด40 เมตรเนี่ยนะครับต้องใช้เวลาคำนวณนานไหมครับ
ครับ คำนวณเนี่ยปกติการคำนวณนะเราเรียกว่าเราคำนวณมาหลายแปลงมากเราทำมาเป็นหลายหมื่นไร่มันก็จนเกิดความชำนาญแต่หลักการเนี่ยมันมาจากวิชาคำนวณก่อน
ครับ อ่ะ
วิชาชลประทานและการจัดการน้ำนะครับผมมันเป็นวิชาชลประทานฉีดฝอยระบบสปริงเกอร์มันมีการคำนวณอัตราการไหลความชัน friction loss ต่างๆคำนวณเสร็จแล้วมันออกมาเป็นต้นกำลัง ครับผม
นี่คือ Infinity นะฮะส่วนช่วงต่อไปนะผมอยากให้ท่านผู้ชมนะไปดูการที่เป็นสูบน้ำที่สูบน้ำ
ครับ
นะฮะจะมีถังนะครับคอยให้ เขาเรียกว่ารองรับของท่อ
ครับผม
PE
ครับ
จะเป็นอย่างไรรูปแบบแบบไหนเราก็สามารถติดตั้งแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้อีกด้วยรอติดตามครับ
ปรับเป็นระบบน้ำครบวงจรอินฟินิตี้ ไทยเรามีวิศวกรช่างมีขั้นตอน ติดตั้งปรับปรุงชัดเจนมากมีประสบการณ์มาก
หัวน้ำฟิน8ชดเชยแรงดันหัวละ100 ลิตรต่อชั่วโมงต้นละ2หัวเปิดน้ำ2ชั่วโมงวันเว้นวัน
2025 วิชาอินฟินิตี้
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูกันเฮียเดือนทำอะไรไม่รู้ สวัสดีครับเฮีย
อ๋อ
โอ้ทำอะไรครับเนี่ย
โอ้กำลังดูปลาดูอะไรไปแบบใจเย็นนะครับโอ้โห้
นะ ดู โอ ยชิลมากเลย ผมสงสัยอย่างเดียวทำไมมาผมไม่เห็นคนงานเลยอ่ะ
ถ้าจริงๆมันไปทำงานแปลงอื่นกันหมดครับเพราะเราใช้งานใช้คนที่น้อยลง
น้อยลง
ครับ
อย่าบอกนะเพราะว่าเป็นระบบน้ำอินฟินิตี้นี้ถึงทำให้คนน้อยลง
ใช่ครับมันก็เป็นระบบที่ว่าการให้น้ำที่เราสะดวกสบายขึ้นแล้วก็เอาลูกน้องไปทำงานตัวอื่นแทน
อ๋อ
ครับ
และตรงนี้สำคัญชะไหน
ตรงนี้สระลูกนี้นะครับ
ครับ
คืออันดับหนึ่งอยู่แล้วตรงเนี้ยพื้นที่แค่ตรงนี้เองเลี้ยงที่ประมาณ80ไร่
อืม
7 ถึง 80ไร่มีอยู่2บ่อ
ครับ
ก็คือเราสำหรับเอาไว้ให้น้ำทุเรียนเนาะ
อ๋อ
ง่าย
ทีนี้คุณหลุยครับระบบนี้เราทำยากไหมครับ
อ๋อระบบน้ำ
เขาเรียกว่า
อันนี้เป็นระบบปั๊มที่ลงแพนะครับปั๊มน้ำเนี่ยระยะดูดที่ดีที่สุดมันเนี่ยจะต้องไม่เกินลึกไม่เกิน4
อ่าฮะ
เมตร
อ่า
ถ้าลึกเกินกว่านี้เราจะต้องเอาปั๊มลงแพเพื่อประสิทธิภาพมันนะครับก็คือเราทำแพขึ้นมาถังที่เราใช้ก็ควรเป็นถังฉีดโฟมนะครับเพราะว่ามันจะได้รับน้ำหนักได้ดีขึ้น
อืม อ่าฮะ
ครับผมแล้วก็ไม่รั่วไม่แตกไม่ซึมนะครับ
อ่า
แล้วก็ปั๊มน้ำลงแพทำท่อดูดท่อส่งเป็นชุด PE เพราะมันจะให้ตัวได้
อืม
แล้วระบบมันก็ standby ไว้อย่างเฮียนะครับเป็นเจ้าของสวนมืออาชีพทำทุเรียนมานานมากก็จะมีระบบทั้งมอเตอร์ทั้งเครื่องยนต์เพราะว่าการให้น้ำถ้าผิดเพี้ยนไป1วันมันก็มีผลเยอะนี่ก็ต้องเป็นความสามารถการวางแผนของคนมีประสบการณ์ดีกว่า
ครับ อันนี้ถือว่าเป็นหัวใจเช่นกันแต่หัวใจหลักก็จะต้องที่แบบว่าตัวปั๊ม
ครับ
แล้วลองมาตรงนี้ก็คือลงสูบน้ำ
ครับผม ครับ
นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นการที่เราจะให้ความสูงตอนนี้ผมบอกตรงๆอย่างเบื้องต้นที่เอ่ยไปในรายการนะครับว่าประมาณ40เมตรเราทำได้ตรงนี้เราก็ทำได้เหมือนกันและก็ให้น้ำแบบสม่ำเสมอ
ใช่ครับ
อันนี้ย้ำเลย
ใช่ครับ
นะฮะช่วงต่อไปเฮียจะพาไปดูนะฮะในเขาเรียกว่าหัวให้น้ำนะฮะแบบ infinity จะเป็นรูปแบบไหนเลียนแบบได้ไหมถ้าเขาจะเลียนแบบกัน
อ๋อส่วนใหญ่เลียนแบบเหมือนจะได้แต่ไม่ได้เพราะมันไม่ใช่เรื่องหัวอย่างเดียวมันเป็นเรื่องการออกแบบเชิงวิศวกรรมชลประทานด้วย
นี่ไงมันต้องมีการวิจัยและวิเคราะห์นะและที่สำคัญมีการตั้งค่า setting อย่างพิถีพิถันและละเอียดอ่อนทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะฮะไปดูการจ่ายน้ำนะแบบหัวต้นหนึ่งกี่หัวและจะต้องทำอย่างไรเดี๋ยวคุณหลุยพาไปครับ
Lights out, try fighting but you'll find out I'm no longer nice now. That guy left him behind now. All you got's a beast with his claws out.
Yo, I'm seeing all red. Got my vision blurry from the anger in my head. I'll never be second best. They gon' learn today what it feels to regret.
You can't stop me now. The demons tearing out. All the colors in their neck, 'cause I'm seeing all red.
โอ้ยเดี๋ยวก่อนครับคุณหลุยครับตรงนี้เราอยู่ในเหมือนดาวเสาร์เลยอ่ะ
ครับ
มันคืออะไรครับตรงนี้ทำไมแบบมีแค่3จุดเองอ่ะ
ครับก็คือหัวจ่ายน้ำเราวางประมาณ3หัว
อ่าฮะ
ต่อต้น
อ๋อ
ครับผม เป็นหัวจ่ายน้ำฟิน8ชดเชยแรงดันเนี่ยนะครับพี่
อ๋อ นี่ที่แล้วสปริงเกอร์ตัวนี้
ใช่ครับ ครับ
ก็สามารถใช้แรงดันประมาณกี่เมตรครับ
เนี่ยครับมันก็ห่างจากหัวออกไปเนี่ยประมาณ3.50 เมตรเลยบวมน้ำ
3 เมตร
ประมาณ 7-8 เมตร
ว้าว โอ้มีความสามารถขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ
แล้วเราสามารถที่ให้น้ำแบบสม่ำเสมอได้ด้วย
ใช่ครับ
นะฮะแล้วผลผลิต
ก็สม่ำเสมอเช่นกัน
เหมือนกัน
ใช่ครับ
โอ้นี่ให้น้ำสม่ำเสมอไม่เท่าไหร่ก็ยังให้ผลผลิตสม่ำเสมออีกด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมดูรอบๆนี่ฮะดูรอบโอ้ นี่
ส่วนนี้ใช้มาประมาณ5 ปีแล้วครับ
5 ปีแล้ว
ครับที่สูงที่ต่ำเสมอกันเลย
อัน อ๋อเห็นผมได้ถามเฮียพีวิทย์ว่าตรงนี้คือสวนปรับปรุง
ครับ ใช่ครับ
สวนปรับปรุงก็คือเพิ่งมาทำปรับปรุงให้
ก็คือของเก่าเนี่ยเจ้าของสวนเนี่ยมีระบบทุกอย่างไว้แล้วเป็นระบบสปริงเกอร์เดิมๆระบบท่อเดิมๆเราก็มาออกแบบปรับปรุงตามระบบของ
ครับ
Infinity ครับผม
โอ้แล้วตอนนี้ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมนะฮะลองสังเกตดูนะครับว่าแต่ละหัวต้นหนึ่งเนี่ยเราใช้ทั้งหมดกี่หัวครับ
ประมาณ3-4หัวครับผม
3 ถึง 4 หัว
ใช่ครับ
โอ้
แต่น้ำน้อยนะครับน้ำออกแค่100 ลิตรเอง
ครับ
ปกติชาวสวนเราใช้น้ำออกเนี่ยประมาณ600 ลิตร
600 ลิตรแล้วเราสามารถปรับให้เหลือเพียง
ตอนนี้100 ลิตร
100 ลิตร
จากเฮียเคยใช้น้ำต่อต้นเนี่ยประมาณ 1,200 ลิตรตอนนี้เหลือใช้น้ำอยู่ประมาณ600 ลิตรประหยัดน้ำลงมาครึ่งหนึ่งต่อต้นเนี่ยครับ
50% เลยนะ
ใช่ครับก็ประหยัดน้ำประหยัดไฟลงมาประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมันอันนี้คือ3หลักๆเลยนะฮะซึ่งเป็น3หลักมงคลให้กับนะชาวสวน
ครับ
ที่ทำทุเรียนได้เลยไม่ว่าจะเป็นสวนทุเรียนหรือ
ครับได้หมดครับทุกพืชมะพร้าวส้ม
ทุกพืช ส้ม
ได้หมดครับ
องุ่น
ได้หมดครับ
ได้หมดเลยนะทั้งนี้ทั้งนั้นผมอยากให้ท่านผู้ชมนะดูให้มากๆครับผมและการที่ดูให้มากๆเนี่ยมันจะได้อะไรที่แบบว่ารู้สึกว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองและตรงเนี้ยคือส่วนที่ปรับปรุงนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่
ครับ แปลงที่วางตั้งแต่เริ่มต้นตอนนี้จนถึงทุเรียนอายุประมาณ2 ปีเศษๆละเดี๋ยวไปดูความสม่ำเสมอกัน
อยากดูใช่ไหมครับเดี๋ยวได้พบกันคุณหลุยช่วยพาผมไปด้วย
ครับ ได้ครับผม
ไปครับ เดี๋ยวเราไปกันอีกที่ดีกว่า
ครับผม
นะจะได้รู้กันเลยว่าที่เนี่ยเขาวางระบบน้ำ Infinity แบบไหนอีกแปลงหนึ่งเพราะว่าแปลงเนี้ยเราเป็นแปลงระบบที่วางใหม่เลย
ครับ ครับ ใช่ครับ
1 2 3ไหวไหมโอ้นี่เราวางมาเลยแล้วเนี่ยโอ้แปลงนี้เขาบอกว่า70ไร่นะของเฮียวิทย์เจซี่
แปลง ครับผม
คือยังไงเขาเริ่มต้นเลยเหรอครับ
แปลงนี้ก็คือปลูกใหม่เลย
อ่าฮะ
ก็2 ปี วางระบบน้ำอินฟินิตี้ใหม่เลย
ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่
ใช่
ผมเห็นตั้งแต่ประตูทางเข้าแล้วครับประตูยังใหม่อยู่เลยนะฮะแล้วสวนที่นี่ทั้งหมด70ไร่นะฮะการวางระบบน้ำครั้งนี้ใช้ความสูงเท่าไหร่
แปลงนี้มีความสูงแตกต่างกันอยู่ประมาณสัก5 เมตร
5 เมตรก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ30กว่าเมตรได้ไหมฮะเพราะเมื่อกี้เราโดน40เมตร
อันนู้น40 เมตรแต่อันนี้พื้นที่ค่อนข้างราบ
ครับ
ชันแค่5 เมตรนิดเดียวแต่ 1,000 ต้น 2,000 หัวเปิดน้ำทีเดียวเสร็จเลยเปิดน้ำชั่วโมงเดียวเสร็จเลย
ชั่วโมงเดียวคือจบเลยทั้งหมด70ไร่
ใช่ครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเห็นไหมที่ผมกล่าวให้ถึงนะฮะในรายการนะบอกว่าโอ้โหเปิดน้ำแค่คนเดียวนะฮะแล้วก็แค่ชั่วโมงเดียวคือจบ70ไร่เลย
ใช่ครับ
นะฮะนี่แน่นอนครับแนะนำนิดนึงครับที่นี่เป็นอย่างไรครับกับระบบน้ำ
โปรดติดตามระบบน้ำครบวงจร Infinity ภาค 2
ลืมกดติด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 แล้วก็กดถูกใจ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 